สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ ก็ตามที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เรื่องตู้ของอันเนี้ยว่ามันดีนะ แต่ว่าส่วนตัวผมน่าจะใช้เงินเติมเพราะเพชรเนี่ยเก็บไว้เปิด อี เอ็กซ์ มันคุ้มกว่าเนาะ แล้วก็หลักๆเนี่ยที่ผมอยากได้คือบุ๊กกับอุลตินั่นเอง ส่วนที่ผมจะสุ่มนะครับก็คือใช้อันเนี้ยในการสุ่ม งั้นก็ไปกันครับหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย ก็เลยโอเคว่าอ่ะแป๊บหนึ่ง ติ้งเรียบร้อยนะฮะโอเค ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวไปสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้เลยหรือเปล่านะ ส่วนตัวหลักๆบอกแล้วนะครับว่าเอาบุ๊กเนาะ เพราะว่าบุ๊กผมแลกจนมันไอ้นี่ไปแล้วไง ไป ได้เลยได้เลย โอ้ยแค่นี้ แม่งไม่มีเพื่อนด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มึงจะเกลือไม่ได้นะ เฮ้ย บึ๊บ บึ๊บ โอ้โห เฮ้ย เอาจริงดิ ฮะ ฮือ <laughs> ฮือดังเลย เพื่ออะไรวะ โอ้ย มึงจะไม่ให้กูอีกเนาะ อ่ะ งั้นก็รอบสองนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้รอบที่สองนะ เฮ้ย เลทมึงก็เยอะ ไม่ใช่เหรอ เลทมึงเยอะ ทำไมทำกับกูงี้วะ อะไรสิ อ่ะ อีกที คือเมื่อกี้ถ้าไม่มีเพื่อนมา เออ เนี่ย เงี้ย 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 มันต้องมีเพื่อนมาแบบเนี้ย อย่างเงี้ยใช่ แต่ว่าไอ้ข้างจะเป็นธงแดงธงอะไรก็ไม่เกี่ยว แต่มีอย่างเงี้ย เออ โอเค โลมา โล ฟี่ ฟี่มา ไม่ไม่มา โลแล้ว แต่มันฟี่มันไม่มา เฮ้ย ปึ๊บ วิ่ง โอ้โห มึงเอากูแท้ๆ <laughs> แม่งเล่นกู อยากจะร้องไห้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูกะเอาบุกนะเว้ย เฮ้ย มึงเอาให้กูจริงเหรอเนี่ย โอ้โห จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ โอเค ไม่ได้คือไม่ได้นะ แต่ผมก็สุ่มไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะ ถือว่าเอาให้ดูแล้วกันว่า บัตรทองไม่ได้ดีอย่างที่คิด <laughs> จบเลยกู ก็มีคนขอมาว่าเออ ตอนเปิดอ่ะ อ่า ช่วยทำคลิปหน่อยได้ไหม จริงๆไม่ได้กะทำคลิปหรอก แต่คนขอมาก็ โอเค ไอดีกูน่าจะฟูจนมึงไม่ออกให้กูจริงๆอ่ะ โอเค ก็ช่างมัน โอเค ตามไหนตามนั้นแล้วกันนะ บุ๊กกูอยู่ที่เดิม แม่งยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย จบตามนี้แล้วกันเนาะ